สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนัทอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูนัทก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยผีเสื้อแสนสวยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันดีกว่าค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวงจรชีวิตของผีเสื้อค่ะ ก่อนอื่นเรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนเลยค่ะ คำคล้องจอง ผีเสื้อแสนงาม ผีเสื้อแสนงาม บินตามดอกไม้ ขยับปีกว่องไว บินไปบินมา ดูดเกสรดอกไม้ ขยายพันธุ์นานา ดอกไม้งามตา อุราเปรมปรี ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ผีเสื้อแสนงาม บินตามดอกไม้ ขยับปีกว่องไว บินไปบินมา ดูดเกสรดอกไม้ ขยายพันธุ์นานา ดอกไม้งามตา อุราเปรมปรี เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ท่องคำคล้องจองกันจบไปแล้ว เด็กๆสังเกตไหมคะว่าในคำคล้องจองนั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีเสื้อใช่ไหมคะ และในวันนี้คุณนัทก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของผีเสื้อ หรือวงจรชีวิตของผีเสื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งวงจรชีวิตของผีเสื้อแบ่งออกเป็นสี่ระยะค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ระยะที่หนึ่ง ระยะวางไข่ ผีเสื้อตัวเมียจะบินออกมาวางไข่บนใบไม้ ใช้เวลาในการฟักเป็นตัวหนอน สามถึงห้า วันค่ะ ลักษณะของไข่นะคะ จะมีลักษณะเป็นวงกลมเล็กๆ มีสีเหลืองหรือสีขาว เกาะเป็นกลุ่มอยู่บนบริเวณใบไม้ค่ะ ต่อไปเป็นระยะที่สอง ระยะที่เป็นตัวหนอนค่ะ หลังจากที่ตัวหนอนได้ฟักออกจากไข่แล้ว ก็จะกินเปลือกไข่ของตนเอง และกินใบไม้เป็นอาหาร เป็นเวลา สิบห้า วันนั่นเองค่ะ ต่อไประยะที่สาม คือระยะที่เป็นดักแด้ค่ะ เมื่อเจ้าตัวหนอนเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ก็จะหยุดกินอาหารและหยุดเคลื่อนไหวค่ะ และจะหากิ่งไม้เพื่อปล่อยใยออกมาพันรอบๆตนเอง ใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันค่ะ ต่อไปเข้าสู่ระยะสุดท้าย ระยะที่สี่ ระยะนี้คือระยะที่ดักแด้กลายเป็นผีเสื้อแสนสวยอย่างที่เราเคยเห็นกันค่ะ ต่อไปเรามาลองเรียงลำดับการเจริญเติบโตของผีเสื้อ หรือวงจรชีวิตของผีเสื้อกันบ้างค่ะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย ระยะที่หนึ่งคือระยะอะไรคะเด็กๆ จำกันได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ระยะที่หนึ่งคือระยะวางไข่ค่ะ ต่อมาระยะที่สองคืออะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ระยะที่สองคือระยะตัวหนอนนั่นเองค่ะ ต่อมา เมื่อตัวหนอนเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ก็จะเข้าสู่ระยะที่สามค่ะ คือระยะอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ คือระยะที่เป็นดักแด้นั่นเองค่ะ ต่อไป ระยะสุดท้าย ระยะที่สี่ จากที่เป็นดักแด้ก็จะกลายเป็นผีเสื้อนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ตอบกันได้ไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของผีเสื้อ หรือวงจรชีวิตของผีเสื้อกันไปแล้ว เด็กๆลองไปสังเกตตามบริเวณต้นไม้รอบๆบ้านของเด็กๆนะคะ ว่าจะเจอผีเสื้อกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเด็กๆเจอก็อย่าไปจับหรือไปรังแกเขานะคะ เพื่อที่เราจะได้มีผีเสื้อไว้ชื่นชมตลอดไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูนัทก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยหน้า สวัสดีค่ะ